ใช่เหรอ
ใช่
ไม่อย่าง
ถ้าที่ร้านมันอิ่ม
แกงหน่อไม้ใส่แมงกีซอน ใส่ตั๊กแตน ใส่เนื้อ
ไม่ว่าใส่แม่สา
เออมาบอกเขาแมงสาบเด้อ
ถ้าเขาจะได้ไม่ยากกินไง
อยากกินสิ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
เฮ้ยหลบดิไอ้น้อง <coughs> จงเอาหวัดฉันไป พี่คะพี่ตั้งตรงอื่นได้ปะ
อืม
อืม
อย่ากวน อย่ากวนการทำมาหากินเขา ใส่ผักขะแยง มีตั๊กแตนด้วยเด้อ
น้ำ นี่
มีเนื้อด้วย อันนี้เกิน5 หมู่แล้วเนี่ย
อันนี้เนื้อแกะ
มีเนื้อ มีเนื้อ มีบวบ มีฟักทอง มีหน่อไม้ มีผักขะแยง เกิน5 หมู่นะเนี่ย แกงหน่อไม้
จะเกินยังไง
ข้าว เนื้อ
ข้าวเป็นอะไรคะ
ผัก
ข้าวเป็นอะไร
แป้ง
แล้วเนื้อเป็นอะไร
เนื้อ
โปรอะไร
โปรตีน
ผักเป็นอะไร
<laughs> เนื้อเป็นโปรตีน
และอีกสองอย่างหายไปไหนคะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนผักแล้วก็อะไรอีกสองอย่าง
ข้าวเป็นแป้ง อยู่ในนี้หมดเลย
คุณ มันไม่ครบนะเนี่ยคุณพูดให้ครบสิ
ครบแล้ว อาหารครบ5 หมู่แล้ว6 หมู่ด้วย
เป็นสวยแต่หมดใหม่ๆนะ
เบิ่งถ้วยข่อยแต่ละมื้อ ถ้วยกับข้าวข่อยแต่ละมื้อเด้อ มีตั๊กแตนด้วย มามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ เดี๋ยวสิได้มีแฮงไปเฮ็ดคลิปต่อ
เดี๋ยวไปก้นมันมาเลย